ฝนตกปรอยๆในเย็นวันศุกร์อากาศเย็นแต่หัวใจของอาทิตย์กลับอ่อนล้าเขาเป็นชายวัย30ปลายปลายทำงานหนักทั้งวันในโรงงานเพื่อให้ครอบครัวมีชีวิตที่ดีขึ้น วันนี้เขาเลิกงานช้ากว่าปกติความคิดเดียวในหัวคืออยากกลับบ้านไปเจอภรรยา กินข้าวด้วยกันและพักผ่อน เมื่อรถจอดหน้าบ้านเขาเห็นไฟในบ้านเปิดอยู่ทั้งที่ปกติภรรยาจะประหยัดไฟเสมอ ความรู้สึกแปลกๆเริ่มก่อตัวขึ้นในใจโดยไม่รู้สาเหตุ ฉากที่ 2 รองเท้าที่ไม่ควรอยู่ตรงนั้น อาทิตย์เปิดประตูบ้านแต่ก่อนจะก้าวเข้าไปสายตาของเขากลับหยุดอยู่ที่รองเท้าหนังผู้ชายคู่หนึ่ง ไม่ใช่รองเท้าของเขา ไม่ใช่รองเท้าของพ่อ และไม่ใช่ของญาติคนไหนที่เขารู้จัก หัวใจเต้นแรงมือเริ่มเย็นเหงื่อซึมออกมาทั้งที่อากาศหนาว ใครระมา เขาพึมพำกับตัวเอง ฉากที่ 3 ภาพที่ทำให้โลกหยุดหมุน เมื่อเดินเข้าไปในห้องนั่งเล่นภาพตรงหน้าทำให้อาทิตย์ยืนแข็งเหมือนถูกแช่แข็ง ภรรยาของเขา พิมพ์ นั่งอยู่บนโซฟา ข้างๆเธอคือชายแปลกหน้าคนหนึ่งเสื้อผ้าเรียบร้อยหน้าตาดีและดูสนิทสนมกันอย่างเห็นได้ชัด แก้วน้ำสองใบว่างอยู่บนโต๊ะ เสียงหัวเราะที่เพิ่งเงียบลง ทุกอย่างเหมือนหยุดนิ่ง ฉากที่ 4 คำถามที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวด อาทิตย์ถามด้วยเสียงต่ำแต่สั่นเล็กน้อย นี่มันอะไรกันพิมพ์ เขาเป็นใคร พิมพ์สะดุ้งลุกขึ้นยืนทันทีใบหน้าซีดเผือด ชายคนนั้นก้มหน้าลงเหมือนรู้สึกผิดตั้งแต่ยังไม่ได้พูดอะไร บรรยากาศในบ้านที่เคยอบอุ่นกลับกลายเป็นความอึดอัดที่แทบหายใจไม่ออก ฉากที่ 5 ความเงียบก่อนพายุอารมณ์ พิมพ์พยายามอธิบายแต่คำพูดติดอยู่ในลำคอ อาทิตย์กำหมัดแน่นความคิดมากมายถาโถม ความรักความเชื่อใจความทรงจำดีๆที่สร้างมาด้วยกันกำลังสั่นคลอน คุณไม่คิดจะบอกผมเลยเหรอ น้ำเสียงของอาทิตย์เต็มไปด้วยความผิดหวังมากกว่าความโกรธ ฉากที่ 6 ความจริงที่ไม่กล้าพูด พิมพ์สูดหายใจลึกก่อนตัดสินใจพูดความจริง ชายคนนี้ชื่อกรณ์เป็นญาติห่างๆของเธอที่เพิ่งตกงานถูกโกงเงินและไม่มีที่ไป เขามาขอความช่วยเหลือเพียงชั่วคราว ฉันกลัวคุณเข้าใจผิด พิมพ์พูดทั้งน้ำตา ฉันเลยยังไม่ได้บอก ฉากที่ 7 ความโกรธที่เกิดจากความเงียบ อาทิตย์หัวเราะเบาๆอย่างขมขื่น คุณรู้ไหม สิ่งที่ทำให้ผมโกรธไม่ใช่การที่เขาอยู่ที่นี่ แต่คือการที่คุณไม่พูดอะไรกับผมเลย เขารู้สึกเหมือนเป็นคนนอกในบ้านของตัวเอง ความเงียบของพิมพ์กลับสร้างกำแพงที่ห่อนักว่าการนอกใจเสียอีก ฉากที่ 8 ชายแปลกหน้าที่พูดความจริง ก่อนเงยหน้าขึ้นเป็นครั้งแรก ผมขอโทษจริงๆ ครับผมไม่อยากให้ครอบครัวคุณมีปัญหา ถ้าผมรู้ว่าจะเป็นแบบนี้ผมมาจากไม่มา คำพูดตรงไปตรงมานั้นทำให้อารมณ์ของอาทิตย์ค่อยๆสงบลง ฉากที่ 9 คืนแห่งการตัดสินใจ คืนนั้นอาทิตย์ไม่พูดอะไรอีกเขาออกไปนั่งเงียบๆหน้าบ้าน คิดทบทวนทุกอย่าง เขารักพิมพ์ แต่เขาก็ต้องการความจริงใจ พิมพ์นั่งร้องไห้ในห้องเข้าใจแล้วว่าความหวังดีที่ไม่มีการสื่อสาร อาจทำร้ายคนที่เรารักมากที่สุด ฉากที่ 10 เช้าวันใหม่กับการเริ่มต้นใหม่ เช้าวันถัดมาทั้ง3คนนั่งคุยกันอย่างเปิดใจ อาทิตย์ยอมรับว่าการช่วยเหลือผู้อื่นไม่ใช่เรื่องผิด แต่การปิดบังคือสิ่งที่เขารับไม่ได้ พิมพ์ขอโทษและสัญญาว่าจะไม่เก็บเรื่องสำคัญไว้คนเดียวอีก ฉากที่ 11 บทเรียนของครอบครัว ก่อนย้ายออกไปในวันนั้นเองพร้อมคำขอบคุณและความสำนึกผิด บ้านกลับมาเงียบเหมือนเดิม แต่ความเงียบครั้งนี้เต็มไปด้วยความเข้าใจ ฉากจบ ความรักที่ต้องดูแล อาทิตย์จับมือพิมพ์แน่น ครอบครัวจะอยู่ได้ไม่ใช่เพราะไม่มีปัญหา แต่เพราะเรากล้าพูดความจริงกับกันแอละกัน ข้อคิดท้ายเรื่อง ครอบครัวอาจไม่พังเพราะมือที่สามแต่พังได้ง่ายๆ หากขาดความเชื่อใจและการสื่อสาร